สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ๆทุกคนนะคะ คลิปนี้ตั๊กจะมาพูดถึงเรื่องของคนท้องนะคะ กับการขึ้นเครื่องบินค่ะ ว่าขึ้นเครื่องบินอย่างไรให้ปลอดภัยนะคะ เป็นอีกคำถามที่เชื่อว่าหลายคนก็สงสัยนะคะ ว่าคนท้องสามารถขึ้นเครื่องบินได้ไหม ขึ้นแล้วจะเป็นอันตรายต่อลูกหรือเปล่านะคะ คำตอบก็คือคนท้องสามารถขึ้นเครื่องได้นะคะ เพราะว่าคนท้องเนี่ยไม่ใช่คนป่วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างเหมือนกับตอนที่ไม่ท้อง เพียงแต่ว่าเราจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเท่านั้นเองนะคะ คุณแม่ท้องหลายคนนะคะจำเป็นที่จะต้องเดินทางด้วยเครื่องบิน โดยเฉพาะคุณแม่ที่ต้องเดินทางติดต่อธุรกิจหรือว่าไปทำงานต่างจังหวัดบ่อยๆนะคะ หรือว่าในช่วงเทศกาลที่เราอยากจะไปท่องเที่ยวนะคะแต่ว่าการที่เราท้องเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วก็จะเดินทางได้เลยเหมือนคนทั่วๆไปนะคะ คนท้องนี่มีรายละเอียดให้ใส่ใจกันมากกว่านั้นนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของอายุครรภ์แล้วก็โรคประจำตัวของคุณแม่นะคะ ก่อนเดินทางโดยเครื่องบินเนี่ยคุณแม่จะต้องตรวจสุขภาพกับคุณหมอที่ไปฝากครรภ์แล้วก็ถามคุณหมอด้วยนะคะว่าคุณแม่แข็งแรงพอลูกในท้องแข็งแรงพอที่จะเดินทางโดยสายการบินได้หรือไม่นะคะ อายุครรภ์ที่หมอไม่แนะนำให้ขึ้นเครื่องบินเลยก็คืออายุครรภ์ที่น้อยกว่าสามเดือนนะคะ เนื่องจากเป็นช่วงเริ่มตั้งครรภ์เขายังเกาะติดฝังตัวไม่แน่นนะคะ หากมีการกระทบกระเทือนนิดหน่อยก็อาจเสี่ยงต่อการแท้งได้นะคะ นอกจากอายุครรภ์ก่อนสามเดือนที่ไม่แนะนำแล้ว อายุครรภ์ที่มากกว่าสามสิบสี่สัปดาห์ขึ้นไป ก็ไม่แนะนำให้ขึ้นนะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงใกล้คลอดเกิดจับพลัดจับผลูเราไปคลอดบนเครื่องบินก็จะเป็นอันตรายต่อคุณแม่ได้นะคะ แต่หากจำเป็นต้องเดินทางในช่วงอายุครรภ์ที่มากกว่ากำหนด จะต้องได้รับเอกสารรับรองแพทย์จากคุณหมอที่ดูแลนะคะ ว่าสามารถขึ้นเครื่องได้หรือไม่ และไม่มีปัญหาสุขภาพแทรกซ้อนหรือว่าสุ่มเสี่ยงที่จะคลอดก่อนกำหนดนะคะ เพราะว่าการขึ้นเครื่องเนี่ยบางทีใช้เวลาในการเดินทางหลายชั่วโมง หรือต้องบินข้ามวันข้ามคืนไปเลยก็มีนะคะดังนั้นจะต้องมีใบรับรองแพทย์พกไปด้วยค่ะ ทีนี้ก็มาถึงเรื่องการเลือกที่นั่งนะคะ การเลือกที่นั่งบนเครื่องเนี่ยควรเลือกที่นั่งเป็นแถวริมสุดแล้วก็ใกล้ห้องน้ำที่สุดนะคะ เพราะว่าคนท้องเนี่ยจำเป็นที่จะต้องลุกเดินเปลี่ยนอิริยาบถนะคะ มายืดแข้งยืดขาเพื่อให้เลือดไหลเวียนดี แล้วก็คุณแม่ท้องเนี่ยจะเข้าห้องน้ำบ่อยปวดฉี่บ่อยนะคะ ควรที่จะเลือกที่นั่งที่ใกล้ห้องน้ำเอาไว้ค่ะ ในระหว่างนั่งเครื่องนะคะ ให้คุณแม่พยายามจิบน้ำเปล่าบ่อยๆ เพื่อป้องกันภาวะขาดน้ำ หากปวดปัสสาวะไม่ควรที่จะอั้นปัสสาวะนะคะ เพราะเสี่ยงต่อการติดเชื้อแล้วก็จะทำให้คลอดก่อนกำหนดได้ค่ะ ในกรณีที่เดินทางไปต่างประเทศและใช้เวลาอยู่บนเครื่องมากกว่า ห้า ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ คุณแม่ควรที่จะหาถุงเท้าที่ใช้สำหรับการเดินทางบนเครื่องบินนะคะ ถุงเท้าตัวนี้เนี่ยจะช่วยลดการเกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดค่ะ สำหรับคนทั่วไปก็ใส่ได้นะคะ ถ้าต้องนั่งเครื่องไปเป็นเวลานานๆค่ะ คลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณแม่ที่จำเป็นต้องเดินทางด้วยเครื่องบินนะคะ หากมีคำถามอะไรก็ทิ้งคำถามไว้นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ